คลิปนี้จะพามาเบิ่ง การเลี้ยงกบ อยู่ในกระชังน้ำนะครับ แบบง่ายๆเลยแต่ว่า สำบายสำบายครับ ครับเห็นบ่ครับ กบ ตอนนี้ใหญ่ พอจับแล้วครับ ผมเฮ็ดเป็นกระชังน้ำขนาด3คูณ3เมตรนะครับ เลี้ยงอยู่ ในบ่อ บ่ลึกครับบ่อความลึกของน้ำประมาณ50เซนครับ <coughs> ตอนนี้กบขนาดพอดีจับแล้วครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาให้อาหาร อาหารจะเป็นอาหารกบครับผม นะครับบึมบัมบึมบัมบึมบัม กบชุดนี้อายุ ที่ผมเลี้ยงมาอายุ2เดือนครับ เป็นหยังจังว่าง่ายเด้ครับ ง่ายคือเลี้ยงแบบนี้ เราบ่ต้องเปลี่ยนน้ำบ่ต้องถ่ายน้ำครับ แล้วก็กบก็บ่มีกลิ่นเลย กบสิบ่มีกลิ่นคาวครับแล้วก็กบสะอาดมากๆนะครับ กบเพิ่นสิอยู่ในน้ำ และที่สำคัญคือ อยู่ในกระชังนะครับ ผมมีเอาหอย ปล่อยหอยมีทั้งหอยปังมีทั้งหอยขมหอยจูบเฮาเนี่ยครับ หอยเพื่อหยังครับเพื่อ กิน ขี้กบ กบมันกินแล้วมันก็ขี้ลงขี้ลงขี้ลงแม่นบ่ครับ ผมก็เอา หอยนี่มาเลี้ยงไว้ในกระชัง เพื่อทำความสะอาดกระชังครับ แล้วน้ำนี่ก็คือบ่ต้องเปลี่ยนเลยครับ บ่ได้เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนหยังเลยก็น้ำ ของ ในบ่อนี่แหละครับ กบงามกบสะอาดนะครับ กบขนาดโตใกล้เคียงกันเลย อายุประมาณ2เดือนครับผม กบ สุขภาพดีครับกินอาหารเก่ง กินอาหารเก่ง ข้างในเราก็เอา นี่แหละครับอย่างที่เห็นเลยครับ เอาผักบุ้ง เฮ็ดลอยไว้ให้เป็นแพกบเพิ่นก็สิมาขึ้นเทิงแพ หรือบางตัวเพิ่นอันนี้เพิ่นก็อยู่ในน้ำครับ เวลามาให้อาหารให้อาหารมื้อละ2รอบครับเช้ากับตอนแลง ครับ เอามาให้เบิ่งเป็นแนวทางครับสำหรับ คนที่คิดอยากเลี้ยงกบแต่ว่า เคยเลี้ยงแบบ บ่อปูน กบเพิ่นสิคางเพิ่นสิ มีตำหนิคางเพิ่นสิ บ่งาม แล้วก็ ต้องถ่ายน้ำดู๋ๆเลี้ยงแบบ กระชังบกก็ต้องถ่ายน้ำดู๋ๆคือกัน เลี้ยงแบบ ขุดบ่อน้อยๆก็ต้องถ่ายน้ำดู๋ๆคือกัน นะครับ เลี้ยงในไฮ่นาก็ย้านล้อมบ่อยู่ มันใหญ่เกินไปนะครับ น้ำก็ต้องถ่ายดู๋ แต่อันนี้แบบนี้คือจบเลยครับ ตั้งแต่เลี้ยงมานี่น้ำก็บ่เคยถ่ายครับ ก็อยู่จั่งซี้แหละครับ บ่มีกลิ่นน้ำเสีย กบก็โตงามพร้อมนะครับ แถมข้างล่างหอยก็โตอ้วนคือกัน ได้กินเทิงกบ ได้กินเทิงหอยครับ แถมเฮาเอาเวลาไปประกอบอาหารก็รสชาติดีครับ <coughs> กบชุดนี้ผมซื้อกบน้อยนะครับ ขนาดไซส์ตัวละ 2 บาทมาเลี้ยงครับ ผมสิมีอนุบาลไว้ก่อนครับ อนุบาลไว้ แล้วก็พอมันโตได้ขนาดก็สิคัดขนาดแยกออกมาครับ บ่อนี้ผมคัดออกมา 200 ตัวครับ กบ 200 ตัวอยู่ในบ่อนี้ เบิ่งครับ เพิ่นอารมณ์ดีครับ กบอารมณ์ดีครับ เห็นบ่ครับ หอยนะครับ หอยที่ผมปล่อยไว้ถ้ากินขี้กบนะครับ พอกบมันกินแล้วก็ต้องขี้ลงไป คันขี้บ่มีตัวบำบัดก็สิมีกลิ่นนะครับ ก็สิมีกลิ่น บัดทีนี้ผมก็เอาหอยลงเข้าไปบำบัดเลย หอยก็กินเทิงอาหารนำกบ เทิงกินขี้กบครับ หอยเฮาก็จะอ้วนนะครับ <coughs> ลองเอาไปใช้เบิ่งครับ ผมเฮ็ดแล้วมันได้ผลก็เลยเอามาเฮ็ดเป็นแนวทางเพื่อพี่เพื่อน้อง ผู้ใดอยากทดลองเลี้ยง คือหรือว่าเคยเลี้ยงแล้วมันประสบความลำบากในการเปลี่ยนน้ำถ่ายน้ำ กบเลี้ยงไว้ก็มีกลิ่น กินมาก็บ่แซ่บนะครับ อันนี้ฝากเป็นแนวทางสำหรับเกษตรกรมือใหม่ มือสมัครเล่นคือผม แต่ว่าเฮ็ดแล้วสบาย ได้ผลจริงครับ ขอบคุณครับ